2-3วันที่ผ่านมาผมติดตามข่าวเนี่ยไม่รู้คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวด้วยหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องของที่ว่าในเดือนธันวาคมเนี่ย
ครับ
โลกของเราเนี่ยจะมืดอยู่ประมาณ 6 วันด้วยกัน
เชื่อเหรอ
คือจะไม่มีแสงผมไม่เชื่อ
ผมไม่มีทางเชื่อ
เฮ้ย
แต่ด้วยความที่ว่าเราอ่านข่าวไงโลกของเราจะมืดดับลง แต่จะมืดเป็นเวลาสั้นๆแค่ 6 วันในเดือนธันวาคมนาซ่าเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าพายุสุริยะจะทำให้ฝุ่นและขยะอวกาศมาบังแสงอาทิตย์ไป
ครับผม
90% นะฮะ
อ๋อ
ก็ติดตามมาทุกวัน คนก็เล่นข่าวนี้ทุกวัน
ฮะ
จนผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทั้งที่รู้สึกว่ามันเป็นข่าวมั่วยังจะเล่นกันอยู่อีกเหรอ ตอนนี้นาซ่านะต้องบอกว่าสายไหมแล้วนะครับ เพราะว่าสำนักข่าวต่างๆ ได้เช็คข้อมูลอย่างด่วนมาก
ครับ
ล่าสุดนะฮะพบว่าข่าวนี้ก็มาจากเว็บไซต์ hustlers.com huzlers.com
ครับ
hustlers นะถ้า hustler นี่เป็นเว็บหนังสือโป๊
โอ้
แต่ hustlers เนี่ยนะฮะเป็นเว็บเหมือนกับผู้จัดกวนอ่ะ
Hustlers อืม
เว็บกวนๆอ่ะกวนประสาทว่าง่ายๆ
อืม อืม
ตกลงนี่ที่ว่าเนี่ยเป็นแหล่งข่าวจอมอำเจ้าประจำนะครับการันตีว่าข่าวนี้ไม่จริงแน่นอน
อ๋อ
100%
ก็มีไอ้พูดพายุ
โอ้โหจะได้ลงอกหน่อย
จริงพายุสุริยะเดี๋ยวตอน Y2 คง Y2K หรืออะไรกันเราจะได้ยินทุกปี
อ่า
มันจะส่งมาประมาณช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ยแหละ
ครับผม
เราจะมีการพูดเดี๋ยวอีก3
ใช่
ปีโลกจะอยู่กันไม่ได้จะมืดจะนู่นจะนี่ global warming
คือต้อง บอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องอวกาศ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะคะ บางคนก็จะเชื่อ แล้วก็เกิดการตกใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพายุสุริยะเนี่ยไม่มีทางทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนั้นได้เลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าคนที่อย่างที่บอกคนที่ไม่มีความรู้ก็ต้องตกใจแหละเราได้ยินเราก็ตกใจเหมือนกัน
ตกอกตกใจกันเนี่ย
แต่เว็บไซต์เนี่ยนะคะ hustlers.com เนี่ยเขาเรียกว่าเว็บไซต์จอมอำ
ฮะ
คือต้องบอกว่าเขามีคอนเซ็ปต์ชัดเจนเลยว่าเขาจะแบบลวงโลก
ว่า
อ๋อเป็น 18
คือจะอำคือเป็นถูกก็คือจะให้เกิดปรากฏการณ์นี้คือลวงโลกไปเรื่อยๆ อย่างตอนกรณีไอซ์บักเก็ต
ครับ
ที่เขาบอกว่ามีคนคอหักตาย
อ๋อมาจากเว็บนี้เหรอ
มาจากเว็บนี้จริง ๆ แล้ว
อ๋อ
ที่กระแป๋งร่วงลงมาจากหัวนะ
เนี่ย
นั่นแหละ
มันคงไม่ใช่กระแป๋งแล้วมั้ง
อุ้ย
มันใหญ่มาก bucket อันนี้มันใหญ่มาก
อ่า
มันหล่นมาทับหัวผู้หญิงคนหนึ่งจำได้ไหมคะ
จำได้ฮะ
ซึ่งเขาประกาศข่าวออกไปทำให้คนตกอกตกใจว่าผู้หญิงคนนี้คอหักตาย แต่จริงๆแล้วไม่ได้คอหักก็คือแค่บาดเจ็บเล็กน้อย
โอ้ย
อันนี้ก็ถ้าใครได้ยินข่าวก็ไม่ต้องไปเชื่อ
ใครจะเข้าไปดูเว็บนี้ เออ
จริงๆเว็บนี้ก็คือเอาไว้คลายเครียดอะ
ใช่
ไว้คลายเครียดไม่รู้จะทำอะไรก็เอามาคลายเครียดกันเล่นๆ
นี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube